กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อราพันเซลผู้มีเรือนผมยาวสีทอง ได้ยินว่าจะมีคณะละครสัตว์มาแสดงในเมือง เธอก็ปีนหอคอยลงมาด้วยความตื่นเต้นและไปที่ตลาด เมื่อเธอเห็นแสงไฟและเต็นท์หลากสี เธอจึงเดินเข้าไปดูข้างใน ขณะที่กำลังเดินชื่นชมรอบๆบริเวณ เธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนร้องไห้จากที่ไกลๆ ทำไมถึงมีคนร้องไห้ในที่สนุกสนานแบบนี้นะ ราพันเซลคิด เธอเดินเข้าไปใกล้สิงโตที่ยืนหันหลังให้ด้วยความอยากรู้ สิงโตที่รัก เป็นเจ้าเองเหรอที่ร้องไห้ เจ้าสิงโตดูอมทุกข์เล็กน้อย แต่ก็เอ่ยขึ้นว่า
ไม่ ข้าไม่ได้ร้องไห้
คราวนี้ราพันเซลเห็นแพนด้าที่กำลังพยายามขี่จักรยานล้อเดียว แพนด้าน้อย เสียงสะอื้นนั่นเป็นของเจ้าใช่ไหม แพนด้ามองราพันเซลด้วยความประหลาดใจ แล้วบอกว่า
โอ้ไม่นะ
เขาตอบ
ข้าจะร้องไห้ขณะขี่จักรยานล้อเดียวไม่ได้หรอก
ราพันเซลออกเดินต่อไป แต่จู่ๆก็มีตัวตลกออกมาขวางทางเธอ
มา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  มาหัวเราะกันหน่อยดีกว่า <laughs>
เขาพูดขึ้นและเดินจากไปขณะหมุนลูกบอลไปมา ขณะที่ราพันเซลมองตัวตลกด้วยความทึ่ง เสียงร้องไห้นั้นก็ฟังดูใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
<laughs>
ราพันเซลแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเมื่อเดินเข้าไปในเต็นท์ข้างหน้า เพราะเด็กชายหุ่นไม้พินอคคิโอกำลังจ้องมองเธอจากข้างในกรงขัง เขาร้องไห้ พินอคคิโอ คนที่ร้องไห้คือเจ้าเหรอ ใครกันขังเจ้าไว้แบบนี้
<laughs> เปล่า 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 ข้าเปล่าร้องไห้นะ
ทันทีที่เขาพูดขึ้น จมูกของพินอคคิโอก็งอกยาวขึ้น ราพันเซลยืนกรานให้เขาบอกความจริงมา แต่พินอคคิโอกลับพูดว่า
ข้าไม่ได้ร้องไห้ ข้าสบายดี
และแล้วจมูกของเขาก็งอกยาวขึ้นอีก โธ่พินอคคิโอ เจ้าโกหกทำไมกัน ข้ารู้นะ ดูสิ จมูกเจ้ายาวขึ้นเรื่อยๆ บอกข้ามาเถอะ ทำไมเจ้าถูกขังอยู่ในกรงแบบนี้ พินอคคิโอบอกราพันเซลว่าเจ้าของคณะละครสัตว์หลอกเขาและพาเขามาขังไว้ที่นี่
แล้วก็ทุกคนถูกบังคับให้ทำงานที่นี่
เขาพูด ราพันเซลรู้สึกเศร้าใจเมื่อได้รู้เรื่องของพินอคคิโอและสัตว์ตัวอื่นมาก ดูท่าทางจะไม่มีใครมีความสุขในคณะละครสัตว์ที่เธออยากดูนี่เลย ฮึม เอาล่ะ ข้านึกแผนการดีๆออกแล้ว ราพันเซลรีบไปหาเจ้าของคณะละครสัตว์ สวัสดีท่านเจ้าของคณะ ข้าเป็นนักมายากลชื่อดัง และนี่คือตู้มายากลของข้า ข้าทำเงินให้ท่านได้มากมายเลยนะ
เจ้าของคณะละครสัตว์รีบตอบรับข้อเสนอทันทีที่ได้ยินเรื่องเงิน ละครสัตว์วันนั้นมีคนดูเต็ม หลังจากการแสดงกายกรรมและการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจอื่นๆ ราพันเซลก็ก้าวขึ้นเวที
สำหรับการแสดงสุดระทึกนี้ ข้าขอเชิญเจ้าของคณะละครสัตว์ขึ้นเวที ขอเสียงปรบมือหน่อย
เจ้าของคณะละครสัตว์ขึ้นเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือและเดินเข้าไปในตู้โดยไม่รู้อะไรเลย ทันทีที่ราพันเซลพูดว่า
โอมเพียง
ทุกส่วนของตู้ก็ปิดล็อกแน่น
คนที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ บังคับให้ทุกคนในคณะละครสัตว์ทำงาน เขาเป็นคนไม่ดี สหายทั้งหลายจงหนีไปจากคณะละครสัตว์นี้ซะ
ไม่นะ
คนดูต่างปรบมือเมื่อได้รู้ความจริง ด้วยวิธีนี้เหล่าสัตว์ทั้งหลายพากันวิ่งหนีไป พินอคคิโอวิ่งมากอดราพันเซล
ราพันเซล ขอบคุณมากเลยนะที่มีเมตตาและช่วยเหลือพวกเราทุกคน
เจ้าของคณะละครสัตว์ผู้โลภมากที่ทำทุกอย่างเพื่อเงินจึงได้รับบทลงโทษในที่สุด ความร่ำรวยที่แท้จริงเกิดจากความร่วมมือและความสามัคคี เหมือนกับเรื่องราวของราพันเซลและพินอคคิโอ
Addis Ababa.